ราชวงศ์จักรี เป็นราชวงศ์ถัดจากสมเด็จพระเจ้าตากสินแห่งกรุงธนบุรี ซึ่งปกครองราชอาณาจักรที่สืบทอดกรุงศรีอยุธยามาจนเป็นประเทศไทยในปัจจุบัน เกิดขึ้นจากการที่สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกทองด้วง ขุนนางซึ่งดำรงตำแหน่งสมุหนายกจักรีในราชสำนักของสมเด็จพระเจ้าตากสินยึดอำนาจการปกครองและปลงพระชนสมเด็จพระเจ้าตากสินและสถาปนาตนขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์แทน ภายหลังปรากฏพระนามว่า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เมื่อวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2325 แล้วย้ายศูนย์กลางการปกครองจากกรุงธนบุรีมายังกรุงเทพมหานคร ตั้งแต่วันที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2325 ซึ่งเป็นเมืองหลวงมาจนถึงปัจจุบัน เอกสารหลายฉบับทั้งของไทยและของต่างชาติ อ้างถึงความวุ่นวายทางการเมืองในปลายรัชสมัย สมเด็จพระเจ้าตากสินว่าเป็นผลมาจากการที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมีพระจริยวัตรผิดแผกไป จนสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกซึ่งอยู่ขณะนำทัพไปเขมร ต้องเดินทางกลับมาระงับเหตุแล้วปลงพระชนสมเด็จพระเจ้าตากสินก่อนขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์แทน อันเป็นจุดเริ่มต้นของราชวงศ์จักรี จากนั้น ราชวงศ์จักรีได้ปราบปรามเชื้อสายของสมเด็จพระเจ้าตากสิน เจ้าพระยาธิพากรวงศ์มหาโกษาธิบดี คำบุญนาคบันทึกว่า สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ พระราชอนุชาของพระบาทสมเด็จ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงให้เอาบุตรชายน้อยๆของเจ้าตากสินใส่เรือไปล่มน้ำเสียให้สิ้น โดยทรงอ้างถึงคำโบราณว่าตัดหวายอย่าไว้หนามหน่อ ฆ่าพ่ออย่าไว้ลูก และพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง ทรงประหารหม่อมเหม็นพระราชโอรสของพระเจ้าตากสิน เมื่อพุทธศักราช 2352 ในเหตุการณ์ที่อ้างว่ามีนกกาคาบหนังสือแจ้งเหตุกบฏมาทิ้งที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ในด้านเชื้อสายของราชวงศ์จักรีนั้น พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 มีพระราชหัตถเลขาว่าต้นตระกูลของราชวงศ์จักรีไม่ใช่ไทยแท้ แต่เป็นมอญผสมจีนที่สืบทอดกันมาจนถึง สมเด็จพระปฐมบรมมหาชนกทองดี พระราชบิดาของ พระบาทสมเด็จ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และมีผู้เสนอทฤษฎีว่าราชวงศ์จักรีอาจสืบเชื้อสายมาจากสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา ซึ่งอาจทำให้มีความสัมพันธ์ทางเครือญาติย้อนไปถึงราชวงศ์พระร่วงที่สืบสายกันในกรุงสุโขทัย วันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2325 อันเป็นวันที่พระบาทสมเด็จ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เสด็จขึ้นทรงราชย์นั้นถือกันว่าเป็นวันสถาปนาราชวงศ์จักรี เรียกกันว่าวันจักรี และมีการกำหนดให้วันที่ 6 เมษายนของทุกปี เป็นวันหยุดราชการมาตั้งแต่พุทธศักราช 2468 เป็นอย่างน้อย ราชวงศ์จักรีใช้สัญลักษณ์เป็นรูปตรีศูลในวงจักรสุทัศน์ ซึ่งเป็นอาวุธของพระนารายณ์เทวดาในศาสนาฮินดู ด้วยเหตุผลว่าคำว่าจักรและตรีสอดคล้องกับชื่อจักรี ของราชวงศ์พระบรมวงศานุวงศ์ รัชกาลที่หนึ่งในราชวงศ์จักรี พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปราบดาภิเษกเป็นปฐมกษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เมื่อวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2325 ขณะมีพระชนมายุได้ 45 พรรษา เสด็จสวรรคตเมื่อ วันที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2352 ณ พระที่นั่งไพศาลทักษิณ รวมพระชนมพรรษาได้ 73 พรรษา เสด็จอยู่ในราชสมบัติ 27 ปี รัชกาลที่สองในราชวงศ์จักรี พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ราชาภิเษก 17 กันยายน พุทธศักราช 2352 เสด็จสวรรคต เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2367 สิริพระชนมพรรษาได้ 56 พรรษา และครองราชสมบัติได้ 15 ปี รัชกาลที่ 3 ในราชวงศ์จักรี พระบาทสมเด็จ พระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ราชาภิเษก 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2367 เสด็จสวรรคต เมื่อ 2 เมษายน พุทธศักราช 2394 รวมพระชนมพรรษาได้ 64 พรรษา ดำรงอยู่ในราชสมบัติ 27 ปี รัชกาลที่ 4 ในราชวงศ์จักรี พระบาทสมเด็จ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ราชาภิเษกวันที่ 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2394 เสด็จสวรรคต เมื่อ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2411 รวมพระชนมพรรษาได้ 63 พรรษา ดำรงอยู่ในราชสมบัติ 17 ปี รัชกาลที่ 5 ในราชวงศ์จักรี พระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ราชาภิเษก วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2411 เสด็จสวรรคต เมื่อ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2453 รวมพระชนมพรรษาได้ 57 พรรษา ดำรงอยู่ในราชสมบัติ 42 ปี รัชกาลที่ 6 ในราชวงศ์จักรี พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ราชาภิเษก วันที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2453 เสด็จสวรรคต เมื่อ 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2468 รวมพระชนมพรรษาได้ 44 พรรษา ดำรงอยู่ในราชสมบัติ 15 ปี รัชกาลที่ 7 ในราชวงศ์จักรี พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ราชาภิเษก วันที่ 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2468 ถึงวันที่ 2 มีนาคม พุทธศักราช 2478 เสด็จสวรรคต เมื่อ 30 พฤษภาคม พุทธศักราช 2484 รวมพระชนมพรรษาได้ 47 พรรษา ดำรงอยู่ในราชสมบัติ 10 ปี รัชกาลที่ 8 ในราชวงศ์จักรี พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล ราชาภิเษก วันที่ 2 มีนาคม พุทธศักราช 2478 เสด็จสวรรคต เมื่อ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2489 รวมพระชนมพรรษาได้ 20 พรรษา ดำรงอยู่ในราชสมบัติ 11 ปี รัชกาลที่ 9 ในราชวงศ์จักรี พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ครองราชย์ วันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2489 เสด็จสวรรคต เมื่อ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2559 รวมพระชนมพรรษาได้ 88 พรรษา ดำรงอยู่ในราชสมบัติ 70 ปี รัชกาลที่ 10 ในราชวงศ์จักรี พระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ครองราชย์ วันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2559 ราชาภิเษก วันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 รัชกาลปัจจุบัน